ตอนที่สิบเอ็ดระยะที่หนึ่งฟอรอสขับรถกลับไปยังบ้านพักของเขาเขาใช้เวลาเดินทางไม่นานก็ถึงเขาเห็นสาวๆทั้งสี่คนกำลังฝึกฟันดาบและการเคลื่อนไหวอยู่พวกเธอแต่ละคนล้วนฝึกกันเอาจริงเอาจังอย่างมาก พอสาวๆเห็นฟอรอสขับรถมาจอดพวกเธอก็สงสัยว่าเขาไปไหนมาเพราะเขานั้นไปเดินเล่นนานมากมันทำให้พวกเธอสงสัยมากว่าเขาไปเดินเล่นที่ไหนมาที่ตัวของฟอรอสนั้นมีรอยเลือดสีดำอยู่เต็มไปหมดเขาได้รับมันมาจากการต่อสู้กับซอมบี้จำนวนมาก พอเจียวจินและคนอื่นๆเห็นรอยเลือดสีดำที่เปื้อนเสื้อผ้าของเขาพวกเธอก็รู้แล้วว่าฟอรอสนั้นออกไปนอกฐานมาพวกเธอรู้สึกได้ความเปลี่ยนแปลงของเขาเล็กน้อยสายตาของฟอรอสนั้นดูไม่เหมือนก่อนหน้านี้ฟอรอสได้เอาข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มและน้ำมันจำนวนหนึ่งออกมาไว้ที่หลังรถของเขา ที่ไปไหนมาคะเฟรนถามที่ไปเดินเล่นข้างนอกฐานมานะฟอรอสกล่าวพร้อมกับยิ้ม จริงสิพี่ได้เสบียงและน้ำมันมาเพียบเลยมาช่วยขนลงไปหน่อยสิพวกเธอก็ด้วยฟอรอสกล่าวพร้อมกับชี้ไปยังพวกเจียวจินพวกเธอเลยวางกิ่งไม้แล้วไปยกของที่หลังรถช่วยฟอรอสพวกเธอสงสัยอยู่ว่าเขาจะได้อาหารมาสักเท่าไหร่เชียวแต่พอพวกเธอเห็นพวกเธอก็ตะลึงมีข้าวสารห้ากิโลกรัม สิบห้าถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากกว่าห้าสิบซองน้ำดื่มขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรจำนวนสิบแพคอและน้ำมันอีกสิบแกลลอน นี่นายไปหาเองคนเดียวหมดเลยเหรอเจียวจินถามแน่นอนสิฉันไม่ได้ไปปล้นใครระมาหรอกน่ามีแต่คนอื่นแหละจะมาปล้นฉันเอาละเลิกถามแล้วยกของช่วยกันฟอรอสกล่าว เจียวจินเริ่มสงสัยแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้นำของกลุ่มนี้เพราะฟอรอสทั้งออกไปหาเสบียงด้วยตัวเองและสั่งคนอื่นเป็นว่าเล่น หลังจากขนของเสร็จฟอรอสก็ไปฝึกฟันดาบพร้อมกับสาวๆ ผ่านไปสี่วันเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มของพวกเขาฝึกการฟันดาบและการยิงปืนอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาทุกคนนั้นมีความชำนาญในการฟันดาบและการยิงปืนมากขึ้นฟอรอสจะออกไปหาเสบียงและฆ่าซอมบี้ในตอนเช้าแล้วกลับมาซ้อมฟันดาบกับสาวๆในตอนบ่าย เจียวจินไม่สามารถไปกับฟอรอสได้เพราะเธอตอนฝึกสาวๆทั้งวันเลยทำให้เขาต้องออกไปคนเดียวเขาได้รับหนังสือสุ่มค่าสถานะอิสระระดับหนึ่งขาวมาจำนวนสามเล่มแต่เขากลับไม่ได้ความสามารถใดๆมาเลย เขาได้จัดการกับโทรซอมบี้ไปจำนวนสามตัวเขาไม่ได้รับหนังสือสีเขียวเลยแม้แต่เล่มเดียวเขาได้รับค่า เอส พี มาจำนวนเจ็ดร้อยสี่สิบแต้มแต้ม เอส พี นั้นสามารถเอาไปอัปเกรดแต้ม ที พี ได้เขาจำเป็นต้องเก็บให้ครบ หนึ่งหมื่น แต้มเขาถึงจะอัปเกรดมันได้ เขามีหนังสือสุ่มค่าสถานะอิสระระดับหนึ่งขาวจำนวนเจ็ดสิบแปดเล่มสีเขียวจำนวนสี่เล่มเขาได้แปรสภาพทักษะการฟื้นฟูมาจำนวนสองเล่มแล้วใช้ฟังก์ชันการผลิตไปสี่วันทำให้เขามีหนังสือความสามารถการฟื้นฟูจำนวนยี่สิบสี่เล่มแล้วเขามีหนังสือความสามารถลูกไฟจำนวนสี่เล่มเขาได้ให้มันกับสาวๆทั้งสี่คนไปเนื่องจากพวกเธอนั้นยังอ่อนแออยู่ เขามีปืนลูกซอง เอ็ม แปดร้อยเจ็ดสิบ เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด และ เอ็ม พี ห้า อย่างละ สามสิบสอง กระบอกแล้วด้วยปืนจำนวนเท่านี้มันมากพอที่จะทำให้พวกเขามีกองกำลังติดอาวุธได้แล้ว ฟอรอสได้ทำการผลิต bodysuit ตลอด สี่ วันทำให้เขามี bodysuit จำนวน สิบหก ตัวเขาได้ให้สาวๆไปใส่คนละหนึ่งตัว ของที่เขาได้มาจากการสุ่มนั้นเป็นอาวุธระยะประชิดจำนวน สี่ ครั้งยา สอง ครั้งและอาหารจำนวน สอง ครั้งอาวุธระยะประชิดที่เขาได้รับนั้นมีดาบยาวระดับหนึ่งขาวหนึ่งเล่มดาบคาตานะธรรมดาหนึ่งเล่มมีดพระหนึ่งเล่มและกระบองเหล็กอีกหนึ่งอัน เขาได้รับยาต้านไวรัสระดับหนึ่งเขียวมาหนึ่งเข็มและยาเม็ดรักษาแผลภายในระดับหนึ่งขาวอีกหนึ่งกระปุกส่วนอาหารนั้นเขาได้รับบาร์บีคิวจำนวนห้าไม้และพิซซ่าจำนวนสามถาด ทรัพยากรทั้งหมดที่ฟอรอสมีนั้นมีจำนวนมากมายมหาศาล มันแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีวันหมดเลยก็ว่าได้ ฟอรอสยังคงเก็บความลับเอาไว้เขาบอกเฉพาะน้องสาวของเขาเท่านั้น ส่วนอีกสี่คนที่เหลือนั้นยังคงสงสัยเขาอยู่ต่อไป ฟอรอสได้นอนกอดน้องสาวของเขาตลอดสี่วันที่ผ่านมาเฟรนปล่อยให้เจียวจินนอนที่เตียงคนเดียวแล้วเธอก็ลงมานอนกับเขาที่ด้านล่าง ตอนนี้เขาชินกับการนอนกอดน้องสาวของเขาแล้วเขาไม่ตื่นเต้นเหมือนกับก่อนหน้านี้แล้ว แต่เขาก็เนียนแอบกำหน้าอกของเธอเป็นบางครั้งเพราะเขาหมั่นไส้น้องสาวของเขามาก ไฟฟ้าน้ำประปาและอินเทอร์เน็ตนั้นยังคงใช้ได้ปกติอยู่ พวกเขาเห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตแล้วนั้นมันทำให้พวกเขาช็อกเป็นอย่างมาก ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นได้อพยพผู้คนออกไปอยู่กลางทะเลเนื่องจากซอมบี้ที่อยู่บนแผ่นดินนั้นมีมากเกินไป ประเทศจีนเองก็เหลือฐานที่มั่นเพียงแค่สามแห่งเท่านั้นในประเทศส่วนรัสเซียนั้นได้สั่งยิงนิวเคลียร์ใส่พื้นที่หนึ่งในสามของประเทศของตนเองเกาหลีเหนือได้ยิงนิวเคลียร์ใส่ประเทศของตนเองเช่นกันส่วนผู้นำนั้นหายสาบสูญ กองทัพภาคที่สามและภาคที่สี่ในประเทศไทยได้ถูกทำลายลงเรียบร้อยแล้วภาคใต้และภาคเหนือนั้นจะไม่มีทหารและกองทัพคอยต่อสู้กับซอมบี้อีกต่อไปส่วนกองทัพภาคที่หนึ่งและสองนั้นอยู่ในสถานะอัมพาตพวกเขาไม่สามารถยึดพื้นที่คืนได้แม้แต่เขตเดียว ตอนนี้มทบ มณฑลทหารบกนั้นได้กระจายกันอยู่พวกทหารได้บอกผู้รอดชีวิตว่าพวกเขาจะรวบกองกำลังให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วจะทำการยึดเขตยานาวากลับคืนมาก่อนตอนนี้ทางกองทัพได้รับสมัครทั้งชายและหญิงจำนวนมากเพราะตอนนี้พวกเขาขาดกำลังพล ทหารที่ออกไปหาเสบียงนั้นตายกันแทบทุกวันมันทำให้จำนวนของทหารลดลงไปเยอะมากในฐานนั้นมีอาชญากรรมเกิดขึ้นทุกวันส่วนใหญ่จะเป็นฆ่าข่มขืนพวกตำรวจและทหารนั้นไม่มีคุกมากพอที่จะขังคนเหล่านั้นฟอรอสรู้สึกหงุดหงิดกับการกระทำของกองทัพและตำรวจมากเขาคิดว่าคนชั่วพวกนี้นั้นต้องถูกสั่งประหารไม่ก็เอาไปใช้แรงงานอย่างหนักจนตายถึงจะสะสมการที่พวกเขาเอาไปขังคุกแบบนี้มันเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่โง่มาก ความทะเยอทะยานของเจียวจินนั้นได้ถูกฟอรอสหยุดเอาไว้เพราะเธอเห็นถึงผู้ที่มีความสามารถและความเป็นผู้นำแล้วตลอดห้าวันที่ผ่านมาฟอรอสได้ทำหน้าที่ผู้นำทุกอย่างเขาได้จัดการอาหารแบ่งหน้าที่และออกไปหาเสบียงเขาล้วนเป็นคนทำและจัดการเองทั้งหมด เธอค่อนข้างถูกใจฟอรอสอยู่ไม่น้อยเพราะเขานั้นเป็นผู้ชายที่ดูลึกลับและพึ่งพาได้เป็นอย่างมากเธอไม่เคยเห็นผู้ชายแบบเขามาก่อนเลยในชีวิตของเธอสาวๆคนที่เหลือเองก็คิดแบบเดียวกันกับเจียวจิงถึงแม้หน้าตาของฟอรอสจะเถื่อนแต่เขานั้นสามารถพึ่งพาได้มากกว่าทหารซะอีกฟอรอสได้นำหนังสือสุ่มค่าสถานะอิสระจำนวน ยี่สิบแปด เล่มออกมาใช้เขาได้รับค่าสถานะอิสระมาจำนวน ยี่สิบ แต้มเท่านั้นเองเขาได้เอาหนังสือให้กับสาวๆไปคนละห้าเล่มแล้วให้พวกเธอใช้กันเอาเองฟอรอสกำลังนั่งคิดอยู่ว่าเขาจะเอาค่าสถานะไปลงในอะไรดี เรามีค่าสถานะอิสระจำนวน ยี่สิบ แต้มมีสถานะอยู่สี่อันให้เราเลือกจะเอาไปลงอะไรดีฟอรอสกล่าวกับตัวเองเขาชอบการต่อสู้ในระยะประชิดและการยิงปืนมากแต่การต่อสู้ในระยะประชิดนั้นต้องใช้ความคล่องแคล่วและพละกำลังจำนวนมากแต่เขาสามารถเพิ่มค่าสถานะได้เรื่อยๆหากเขาต้องการเนื่องจากเขามีระบบที่สามารถผลิตของได้ออกมายิ่งเขารอดชีวิตนานเขายิ่งจะแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองเขาคิดว่าเขาจะเอาค่าสถานะทั้งหมดลงทุกอย่างอย่างละห้าแต้ม พอเขามั่นใจแล้วเขาก็สั่งเพิ่มค่าสถานะทันทีพอเขาลงค่าสถานะเสร็จจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา คุณเป็นคนแรกที่สามารถเพิ่มค่าสถานะทุกอย่างอย่างละสิบแต้มคุณได้รับฉายาความหวัง บวกห้าค่าสถานะทุกอย่างมีผู้ที่สามารถเพิ่มค่าครบสิบแต้มทั้งสี่อย่างแล้วโลกจะเข้าสู่ระยะที่หนึ่งในอีกหนึ่งวันข้างหน้า ผู้รอดชีวิตทุกคนสามารถดูรายละเอียดของโลกระยะที่หนึ่งได้ในหน้าสถานะของท่าน เฮ้ยซวยแล้วนี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยฟอรอสกล่าวทันใดนั้นเองน้องสาวของเขาก็รีบวิ่งมาหาเขาในทันที ที่ฟอรอสที่ได้ยินเสียงในหัวเหมือนกันกับที่หนูได้ยินไหม เฟรนถามอืมพี่ได้ยินเหมือนกันพี่นึกว่าพี่ได้ยินคนเดียวซะอีกฟอรอสกล่าวเขาจำได้ว่าเสียงในหัวบอกให้เขาไปดูรายละเอียดที่หน้าสถานะว่าโลกระยะที่หนึ่งนั้นคืออะไรฟอรอสเปิดหน้าสถานะอ่านไปสักพักเขาก็หน้าซีดทันทีโลกในระยะที่หนึ่งนั้นจะปลดล็อกระดับซอมบี้กลายพันธุ์พวกมันจะมีระดับต่ำสุดอยู่ที่ระดับ ยี่สิบ มาสุดอยู่ที่ สี่สิบ แถมซอมบี้จะเพิ่มขึ้นจำนวนครึ่งหนึ่งของประชากรบนโลกในทุกๆสองเดือนพวกซอมบี้จะไม่เกิดในพื้นที่ที่มีคนอยู่เกิด หนึ่งพัน คนไม่เพียงเท่านั้นพวกซอมบี้จะรวมตัวกันแล้วบุกโจมตีฐานที่มั่นของมนุษย์ทุกๆสิบสี่วันส่วนจำนวนของพวกซอมที่มาโจมตีนั้นจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยตามระยะเวลาที่พวกเขาอยู่รอดเช่นสิบสี่วันแรกนั้นจำนวนของพวกซอมบี้ที่มาโจมตีนั้นจะมีจำนวนเท่ากับสองเท่าของจำนวนผู้รอดชีวิตในฐานหากพวกเขาสามารถรอดไปได้อีกสิบสี่วันต่อมาซอมบี้ชุดที่สองนั้นจะมีจำนวนเท่ากับจำนวนผู้รอดชีวิตที่อยู่ในฐานจำนวน สองจุดห้า เท่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรอบละ ศูนย์จุดห้า เท่าแต่สูงสุดก็คือ ห้า เท่านี่ยังไม่นับรวมกับฝูงซอมบี้ที่เข้ามาโจมตีพวกเขาด้วยความบังเอิญ ตอนนี้ประชากรของโลกนั้นมีอยู่ เจ็ดจุดห้าสาม พันล้านคน อ้างอิงประชากรโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามจุดเจ็ดหกห้า พันล้านคน ในประเทศไทยนั้นมีประชากรทั้งหมด หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่ ล้านคน อ้างอิงประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นก็แปลว่าจะมีซอมบี้จำนวน สามสิบสี่จุดห้าสอง ล้านตัวเกิดในทุกๆ สอง เดือนนั่นเอง เขาไม่รู้ว่าใครกำลังเล่นสนุกอะไรกับชีวิตของพวกเขาอยู่ การสูญพันธุ์ของมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเอง ซอมบี้นั้นเพิ่มขึ้นทุกๆสองเดือนแต่มนุษย์กลับน้อยลงทุกวัน นี่มันเป็นเรื่องแย่อย่างแท้จริง ในฐานนี้มีผู้รอดชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนดังนั้นพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าซอมบี้จะเกิดที่ฐานแห่งนี้ แต่จำนวนผู้รอดชีวิตที่เข้ามาในฐานนั้นน้อยลงทุกวันทุกวันแถมคนในฐานเองก็ยังตายเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นทุกวันทุกเวลาหากพวกเขาไม่ยอมจัดการเรื่องนี้ละก็อีกไม่ถึงเดือนคนอาจจะหนีไปอยู่ที่อื่นแน่นอนเพราะแม้แต่ในฐานนี้ยังไม่ปลอดภัยเลยด้วยซ้ำหากพวกเขาไม่ถูกซอมบี้ฆ่าตายก็ถูกคนฆ่าตายดีไม่ดีอาจจะมีคนหมดหวังแล้วฆ่าตัวตายเลยก็ได้